คือผมอะเพิ่งได้จับโทรศัพท์ครับ แล้วก็เห็นข่าวเดียโก้โจต้านะครับผม คือได้เสียชีวิตแล้ว คือก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ ผมก็พยายามเช็คข่าวเช็คจริงเปล่าวะ ตอนแรกผมก็นั่งเช็คจริงเปล่าวะหลายสื่อหลายที่เริ่มมาเยอะเริ่มเยอะสุดท้ายแล้ว ก็เป็นเรื่องจริงนะครับผมที่ดิโอโก้โจต้าได้จากพวกเราไปแล้วนะครับผมสำหรับแฟนลิเวอร์พูลนะ แล้วก็เป็นข่าวที่น่าเศร้าในวันนี้มากๆครับ ตอนแรกผมมีคอนเทนต์มีอะไรจะลงนะครับผมแต่วันนี้ผมคงจะหยุดไว้ก่อนแล้วก็มาลงคลิปนี้เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับแกแล้วกันนะครับผมมีอีกหลายแชมป์อีกหลายถ้วยที่รอแกอยู่นะครับ แต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเหตุการณ์แบบนี้จริงๆนะครับผมยังไงก็ขอไว้อาลัยให้กับดิโอโก้โจต้าแล้วกันนะครับผมแล้วก็เสียใจแทนทุกๆคนด้วยนะครับผมที่รักในตัวเขานะครับผมก็เป็นนักฟุตบอลคนหนึ่งที่ผมชอบแล้วก็รักมากๆนะแม่งชีวิตนะ ยังไงก็ขอให้นายสู่สุคติแล้วกันนะโจต้าโชคดี